สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาฝึกภาษาสวีเดนจากเพลงเด็กนะคะ เพลงที่จะนำมาฝึกเป็นเพลงสั้นๆ ง่ายมากนะคะ เพลงเกี่ยวกับเจ้าหอยทากตัวน้อย เพลงนี้มีชื่อว่า Lilla Snigel Lilla Snigel เจ้าหอยทากน้อย Lilla แปลว่าน้อยหรือเล็กนะคะ อะไรที่ตัวเล็กๆนะคะ Snigel หอยทาก หอยทากที่เดินช้าๆนะคะ Snigel เนื้อเพลงสั้นมากนะคะ มีไม่กี่ประโยคค่ะ เรามาเริ่มกันที่เนื้อเพลงเลยนะคะ ฟังไปพร้อมๆกันหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาแปลด้วยกันนะคะ Lilla snigel akta dig, akta dig, akta dig. Lilla snigel akta dig, annars tar jag dig. จบแล้วค่ะ มีแค่นี้ เนื้อเพลงมีไม่กี่บรรทัด ไม่กี่คำจริงๆนะคะ เรามาแปลเนื้อเพลงกันเลยค่ะ Lilla snigel akta dig Lilla snigel เจ้าหอยทากตัวน้อย Akta dig ระวังตัวด้วยนะ ระวังตัวเธอด้วย Akta dig ก็คือระวังนะ เดี๋ยวจะล้ม ระวังนะ เดี๋ยวจะชนนั่นชนนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการเตือนให้ระวังนั่นเองนะคะ Lilla snigel akta dig เจ้าหอยทากตัวน้อย ระวังตัวด้วย Lilla snigel akta dig Lilla snigel akta dig หอยทากตัวน้อย ระวังตัวด้วย Annars tar jag dig Annars ไม่เช่นนั้น tar jag dig ฉันจะจับเธอ Annars tar jag dig Annars tar jag dig ไม่เช่นนั้นฉันจะจับเธอ จบแล้วค่ะ มีแค่นี้จริงๆ เรามาร้องพร้อมๆกันอีกรอบนึงนะคะ ร้องไปก็ให้เรานึกถึงความหมายไปด้วยนะคะ Lilla snigel akta dig, akta dig, akta dig. Lilla snigel akta dig, annars tar jag dig.
เป็นยังไงบ้างคะ สั้นและง่ายอย่างที่คิดไว้ไหมคะ ลองนำไปฝึกร้องฝึกเล่นกับลูกน้อยดูนะคะ เวลาร้องเพลงนี้นะคะ เขาก็มักจะใช้มือนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ร้องไปก็ใช้มือเนี่ยไต่ไปบนตัวลูก แล้วก็พอถึงท่อนสุดท้าย Annars tar jag dig Annars ไม่เช่นนั้น เราก็มักจะเว้นวรรคไปนิดนึง แล้วก็ tar jag dig จับลูกแล้วก็จักกะจีลูกนะคะ เด็กก็จะชอบแล้วก็หัวเราะออกมานั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ